อันนี้เป็นเพจครับของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ แต่ผมมาดูประวัติใน YouTube เนี่ย ยังมีสมาชิกกับ เอฟ ซี ช่องเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดตามอยู่ ก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไว้เป็นผมเป็นแอดมินเพจนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นนะครับ แอดมินขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับ ก็ทำให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำทำช่องเนาะนะครับ แล้วก็จะมีมีประโยชน์ในด้านของการทำแผนกราฟในด้านของมุมมองเพจด้วยนะครับ ก็แอดมินขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหรือ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เค แอล ไอ เอ็น ไอ คิว ครับ บริษัท The KLINIQ คลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชน ธุรกิจตัวนี้น่าสนใจนะ ธุรกิจตัวนี้น่าสนใจ อยู่ในห้าง อยู่ในห้างนะครับ ดู fact sheet นิดหนึ่งนะครับ The KLINIQ เป็นกลุ่มบริการ กลุ่มบริการนะนะครับ ดูลักษณะธุรกิจนิดหนึ่งนะครับ คลินิกเวชกรรมด้านผิวหนังความงาม ศัลยกรรมตกแต่งและการดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพนะลักษณะธุรกิจของ The KLINIQ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากกำไรสะสมเนี่ย The KLINIQ เป็นหุ้นใหม่นะ เพิ่งเข้าตลาดนะครับกำไรสะสมจะเห็นอยู่ สอง ปี สอง ปี สอง ปีครับกำไรสะสมของ The KLINIQ เนี่ยทรงตัวนะ อยู่ในระดับ เจ็ดสิบ กว่าล้าน เจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ดูงบกระแสเงินสดของ The KLINIQ หน่อยนะครับ เฮ้ย ก็เป็นบวกลบๆนะ ตามเกณฑ์นะ ตามเกณฑ์นะ นะครับ มุมมองดีนะ ทั้งกำไรสะสมกับงบกระแสเงินสดนะครับ ต่อไปไปดูงบการเงิน The KLINIQ หน่อยนะครับ งบการเงินยังไม่ต้องสนใจอะไร ไปดูที่กำไรสุทธิก่อน The KLINIQ เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดครับ กำไรสุทธิก็จะเห็น สอง ปี คือเห็นปี หกสี่ ทั้งปี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน ไตรมาส สาม ปี หกห้า เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านแล้ว คำถามคือกำไรโตไหม โต นี่ยังไม่จบปีนะ นี่ไตรมาส สาม เองนะ อันนี้คือเบรกเรียบร้อยแล้ว ทะลุปี หกสี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ยังไม่ครบ สี่ ไตรมาสนะ นะครับ มุมมองเป็นกำไรโตทันทีเลยนะครับ ของ The KLINIQ นะครับ หนี้สินรวม เก้าร้ ร้อยเก้าสิบแปด สินทรัพย์รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เยอะเนาะ นี่เยอะ นี่เยอะนะครับ นี่เยอะมาก ไม่เยอะธรรมดา เยอะมาก ต้องพูดอย่างนี้ก่อน นี่เยอะมากนะครับ ข้อเสียแหละ เป็นข้อเสียทันทีนะครับ กำไรโตก็จริงแต่หนี้เยอะมากนะครับ แต่หนี้เยอะมากนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับใกล้เคียงกันก็ทรงๆตัวนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาด การเข้าตลาดของเขาก็คือเป็นการเพิ่มทุนอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ รายได้รวม จาก เก้าร้อยห้าสิบสอง เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็รายได้รวมก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ตามกับกำไรสุทธิแหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่ข้อเสียคือหนี้เยอะมากเลย หนี้เยอะมากเลยนะครับ มุมมอง อาร์ โอ อี นี่ หนึ่งร้อยสิบหก นะ อาร์ โอ อี นะ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ อาร์ โอ เอ นี่ สิบเก้า ครับ อาร์ โอ เอ นี่ สิบเก้า มุมมองดีมากนะ ทั้ง อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ แล้วก็กำไรสุทธิโตขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็จะน่ากลัวน่ากลัวเรื่องหนี้เยอะนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นการลงทุนทั้งเปิดสาขาเพิ่ม แล้วก็ซื้อเครื่องมือเพิ่มนะครับ เพราะเครื่องมือของศัลยกรรมตกแต่งความงามพวกนี้แพง แพง แพง แพงนะครับ ประเมินก่อน ก่อนจะคุยเรื่องข้อมูลนี้นะครับ ในมุมมองกำไรสะสม งบกระแสเงินสด กำไรสุทธิ รายได้รวม หนี้สิน สินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ เนี่ย จริงๆเป็นข้อดีซะเยอะ จริงๆเป็นข้อดีซะเยอะ ข้อเสียติเรื่องเดียว คือหนี้เยอะ คือหนี้เยอะนะครับ แต่มุมมองการทำกำไรได้ดีนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเดอะคลินิกเขาสามารถสร้างกำไรโตได้อย่างต่อเนื่อง มุมมองหนี้มันก็อาจจะลดหลั่นลงไปได้นะ ในการที่เขาลงทุนไปถูกไหมนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ตอนนี้เดอะคลินิกอยู่ในโซน แปดพันห้าร้อย ถามว่าเป็นหุ้นหนักไหมหนักครับ หนักเลย หนักเลยนะครับ ราคาล่าสุด สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ มูลค่าทางบัญชี เจ็ดบาทสามสิบเจ็ด ตังค์ ถ้าคุณซื้อ สามสิบแปด คุณซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี ห้าจุดสองหก เท่า โอ้โห โคตรแพงเลย เออ มูลค่าทางบัญชีใต้ สิบ บาท เป็นเลขตัวเดียว ถูกไหม แล้วตอนนี้ สามสิบแปด โอ้ เป็นผมเนี่ย ก็คืออีกนานครับ กว่าจะได้สนใจเดอะคลินิกนะ อีกนาน อีกนานนะครับ มุมมองตอนนี้เป็นหุ้นใหม่ก็อย่าเพิ่งหวังเรื่องปันผลเนาะ อย่าเพิ่งหวังเรื่องปันผลนะครับ ต่อไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่หน่อยนะครับ รายย่อยถือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นนายแพทย์ มีบริษัทด้วย มีบริษัทด้วยนะครับ เอกชัยการแพทย์ก็ถืออยู่นะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลซะเยอะครับ บุคคลซะเยอะนะครับ แต่ถามว่า รายใหญ่กับรายย่อยเทียบกันเนี่ย รายใหญ่มองดูดีนะ เพราะเขาถือหุ้นเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับรายแรกมันก็จะพอๆกันไง แต่ผมเนี่ยอาจจะดูแบบห้าอันดับแรกอะไรเงี้ย แล้วมาบวกบวกกันก็มุมมองก็โอเคครับ ไม่ได้ว่าจะน่าเกลียดอะไรนะครับ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ดูข้อมูลหลักทรัพย์หน่อยนะครับ ดูที่เว็บไซต์ The KLINIQ ปึ๊บนะครับ สาขาที่ผมเห็นบ่อยและเดินผ่านบ่อยก็จะเป็นสาขาเมกะบางนานะครับ The KLINIQ นะครับ นะครับพรีเซนเตอร์ใหญ่จะเป็นอ้ำอ้ำนะครับพรีเซนเตอร์ใหญ่ของ The KLINIQ เป็นอ้ำเป็นอ้ำเนี่ยเขาทำพวกนี้นะครับสาวๆน่าจะรู้จักดีนะครับอ่านะครับ กำจัดฝ้ากำจัดขนกำจัด ริ้วรอยนะครับฟื้นฟูสภาพผิวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยงานของ The KLINIQ เนี่ยเขาจะไม่เหมือนแบบว่า จะทำแค่แบบเก้าร้อยเก้าสิบเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยงานขายของ The KLINIQ เนี่ยถ้าเกิดคุณเดินห้างนะคุณเดินห้างนะคุณจะเห็นพนักงานขายเขาอยู่หน้าร้านบางทีเขาก็จะไปอยู่กลางห้างในสิ่งที่เขาแบบว่า สามารถขายให้กับคนเดินห้างเดินไปเดินมาได้เออก็คือแจกแจกแจกโบชัวคลอสคลอสส่วนใหญ่เขาขายเขาขายเป็นคอร์สนะ เขาไม่ได้ขายเป็นครั้งพูดงี้ก่อนนะครับคอร์สหนึ่งก็ก็แพงอยู่เนี่ยคุณดูดิคอร์สหนึ่งถูกไหมนะครับก็มีแบบหลายหมื่นก็มีหลายหมื่นก็มีนะครับสลายไขมันยกกระชับอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับรายได้ของ The KLINIQ เนี่ยจะเป็นจะเป็นเขาเรียกนะ เป็นค่าคอร์สซะส่วนใหญ่นะครับเป็นค่าคอร์สซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นครั้งครั้งเนี่ยน้อยครับเป็นครั้งครั้งเนี่ยจะราคาสูงทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นคอร์สและหารครั้งเนี่ยคุณจะถูก อ่าประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาที่เขาขายได้เนี่ยเขาก็จะขายเป็นคอร์สได้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ถ้าในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมเนี่ย ตอนเนี้ยผมตัดไปได้เลยว่าเรื่องธุรกิจกับเรื่องงบการเงินเนี่ย ติดเรื่องเดียวครับ ติดเรื่องเดียวคือหุ้นหนัก ผมยังไม่ค่อยกลัวเรื่องเรื่องหนี้นะ นะครับแต่ผมติดเรื่องหุ้นหนักแล้วก็ราคาหุ้นสามสิบกว่าบาทแล้วคุณดูดิมูลค่าทางบัญชี เจ็ดแปด บาทถูกปะ นะครับผมเลยมองว่า ถ้าหุ้นเดอะคลินิกลงมาถูกจริงนะ ถูกจริงนะ ในมุมมองร้อยคะแนนนะผมให้เกินเจ็ดสิบผมว่าเดอะคลินิกปั้นได้ ถามว่าทำไมปั้นได้ใช่ไหมในมุมมองผมเนี่ย ถ้าเดอะคลินิกเนี่ยเขา ถ้ามีห้างเกิดที่ไหน คุณจะมีเดอะคลินิกที่นั่นอ่าผมคิดอย่างนี้ห้างแบบ ดูดูระดับหรูหน่อยอ่ะอ่านะครับเป็นห้างที่คนที่เขา คนวัยที่แบบว่า มีกระตังนิดนึงอ่ะที่จะไปอุดหนุน The KLINIQ แล้วก็มีอายุนิดนึงถูกไหมนะครับอ่านะครับผมก็เลยมองว่าในมุมมองผมเนี่ย เขาจะขยายสาขาได้ตราบใดที่ยังมีห้างสร้างเกิดขึ้นเรื่อยๆในห้างใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะเป็นมุมมองการเติบโตในการขยายสาขาของ The KLINIQ ได้นะครับแต่ถามว่าการขยายสาขาของ The KLINIQ เนี่ย มันก็ต้องดูในเรื่องงบประมาณค่าเช่าเครื่องมืออีกถูกไหมนะครับเออก็ต้องลองระวังตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็หมอที่จะไปเข้าทำถูกไหมนะครับเพราะหมอพวกนี้เขาก็จะเขาก็จะรับงานพวกนี้ด้วยนะครับที่แบบไปฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเงี้ยคนปกติทำไม่ได้นะคุณต้องมีใบทรงใบเซอร์คุณต้องมี วุฒิภาวะคุณต้องมี วิชาชีพคุณถึงจะไปจิ้มหน้าจิ้มตาชาวบ้านชาวเมืองเขาได้นะไม่ได้นะนะครับไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำไม่ได้นะครับสุ่มสี่สุ่มห้าทำไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะนะครับพวกนี้เขาก็จะใช้ใช้หมอชำนาญการในเรื่องนี้เลยในเรื่องนี้เลยนะครับเพื่อมาทำให้กับลูกค้าเขานะครับในการในการซื้อแต่ว่าในการซื้อคอร์สซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยนะครับแล้วก็นัดทำนัดทำหมอเข้าวันไหนหมออะไรเข้าอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับถ้ากับคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าอะไรเงี้ยที่เป็นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเขาจะรู้ดีว่า The KLINIQ เนี่ยเราจะเข้าไปทำอะไรกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชายพูดไปก็อาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่นะไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วว่าคะแนนเต็มร้อยคะแนนเนี่ยถ้าราคาลงมาถูกจริงเนี่ยสามารถปั้นได้ผมมองเป็นหุ้นเติบโตด้วยซ้ำในมุมมองของ The KLINIQ นะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่ลงมาตามที่ผมเขาเรียกนะตามที่ผมวัดไปเนี่ยมุมมองในในสไตล์ผมเนี่ยผมว่าผมก็ปั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถมีหุ้นสามสิบเจ็ดบาทได้ในในระดับเป็นแสนหุ้นมันใช้จำนวนแบบงบประมาณเยอะมากอ่าประมาณนี้นะครับต่อไปก็ไปดูกราฟ The KLINIQ ครับว่าราคาปั้นมันแถวไหน อ่าที่แน่ไม่ใช่สามสิบเจ็ดแน่นอนนะครับไปดูกราฟ The KLINIQ ครับ ดูกราฟ The KLINIQ ครับ K L I N I Q นะครับอันนี้ part แรกนะ part แรกนะครับ ราคาปัจจุบันสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันสี่สิบบาทหกสิบสี่สตางค์ The KLINIQ ครับ part แรกราคาปัจจุบันสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันสี่สิบบาทหกสิบสี่ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้นสองร้อยวันมุมมองเป็นลงถูกไหม The KLINIQ เนี่ยไม่ต้องปรับไป time frame ไหนเลย time frame day เห็น The KLINIQ ตั้งแต่เข้าตลาดได้เลยนะครับ ตอนที่เขาเข้ามาในตลาดเนี่ย The KLINIQ เป็นหุ้นน่ารักนะวิ่งอยู่ประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็เริ่มมีการปรับฐานอืม สามสี่ วันเริ่มมีการปรับฐานนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ราคาสูงสุดของ The KLINIQ เนี่ยสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ ปรับฐานตอนนี้ใช่ไหม สามสิบสามบาทยี่สิบห้าตังค์ปรับฐานอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยมากเลยน้อยมากนะครับผมจะบอกก่อนว่าหุ้น ไอ พี โอ ปรับฐานที่ผมจะสนใจนะ ที่ผมจะสนใจนะครับผมจะสนใจหุ้น ไอ พี โอ ปรับฐานเข้า watch list เนี่ยต้องปรับฐานเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเข้า watch list ไว้แต่ถ้าจะแบ่งไม้เข้าจริงๆเนี่ยผมต้องการหุ้น ไอ พี โอ ที่ปรับฐานเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววางแผนไม้หนึ่งไม้สองไว้นะครับผมจึงบอกก่อนว่า The KLINIQ ตอนเนี้ย ผมไม่สนใจปั้น ไม่สนใจปั้นจนกว่าจนกว่า The KLINIQ จะปรับฐานเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจทีนี้จะเริ่มเข้า watch list แล้วมาดูว่าแล้วตอนปรับฐานเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยปรับฐานลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมปรับฐานลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ แล้วเท่าที่ผมมองเนี่ยมูลค่าทางบัญชีกับราคาตอนนี้โอ้โหแม่งห่างกันลิบอ่ะแม่งห่างกันลิบนะครับ แถวนี้ไม่ปั้นแถวนี้ไม่ปั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคนสนใจ ที่คุณฟังที่คุณฟังข้อมูลผมข้างต้นอะว่า ธุรกิจเป็นประมาณนี้งบการเงินประมาณนี้หนี้ประมาณนี้ หนักประมาณนี้ ห่างมูลค่าทางบัญชีประมาณนี้นะครับแต่พอคุณไปดูแล้วเนี่ยคุณประเมินไว้ว่าอ่ะโอเคอาจจะแบบเคยใช้บริการหรือว่าเข้าใจธุรกิจแบบนี้นะครับว่ากับมีคู่แข่งมีอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าในมุมมองการขยายธุรกิจในมุมมองการขยายสาขาได้ตามห้างใหญ่ๆที่จะเปิด เดอะคลินิกก็จะไปเปิดถูกไหมนะครับก็จะเป็นมุมมองเกี่ยวกับการ เป็นหุ้นเติบโตได้ จากการขยายสาขานะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่วางแผนปั้นเนี่ยซึ่งแน่นอนไม่ใช่แถวนี้ วางแผนปั้นนะไม่ใช่แถวนี้มาดูกันครับว่าถ้าเราจะปั้นเดอะคลินิกเนี่ยเราควรจะได้ราคาแถวไหน ดอยอยู่สี่สิบห้า ปรับฐานตรงไหนถึงจะน่าสนใช่ไหม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณ ยี่สิบสามบาทอ่ายี่สิบสามบาทถึงจะเริ่มน่าสนใจในไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในมุมมองผมเนี่ยถ้าเป็นไม้สองใช่ไหม เราจะสนใจเดอะคลินิกอยู่แถวแถวราคาไหนใช่ไหมอ่ะไปดูกันครับ แถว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 ปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อยู่แถวแถว สิบสามบาทหกสิบ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมยังมอง The KLINIQ ปรับฐาน อ่า แล้วพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่อธิบายแบบนี้ก่อน สำหรับสายปั้น สายปั้นที่มองว่าถ้า The KLINIQ ลงมาปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะสนใจไม้แรกในแถวไหน คือแถวแถว อ่า อย่างนี้ แถวแถว ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาท เราจะสนใจไม้แรกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า พูดงี้ก่อน ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ แล้วการปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องดูก่อนว่า เมื่อตอนที่เดอะคลินิกเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาลงมาจริงนะ ในแถวแถว ยี่สิบสาม บาท หรือ ยี่สิบ บาทเนี่ย แล้วคุณลองเฝ้าดูอาการใน สาม เดือนในตรงนั้นนะครับ ว่ามันมีแรงซื้อหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีเลย ถ้ามันไม่มีแรงซื้อเลย แล้ว เดอะคลินิกมุด หลุด ยี่สิบ บาท การที่จะปรับฐานมา สิบสามบาทหกสิบ ตังค์เป็นไปได้นะ บอกก่อน เป็นไปได้นะ บอกก่อนนะครับ ผมก็เลยวางแผนไว้แบบนี้ว่า ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะวางแผนเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ในโซนใต้ สิบหก บาท หรือใกล้ๆ สิบสี่ บาท ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสายปั้น เดอะคลินิก ถ้าเราจะรอราคาแถวไหนใช่ไหม รอเขาปรับฐานให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน หรืออยู่ในโซนราคา ยี่สิบ บาท ถึง ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบ บาท ถึง ยี่สิบสาม บาทนะ นะครับ แต่เมื่อเขาลงมา ยี่สิบ บาทจริง ลงมา ยี่สิบสาม บาทจริง แล้วมันไม่มี ไม่มีแรงซื้อ แล้วมีโอกาสหลุด ยี่สิบ บาทต่อ การปรับฐานลงไป สิบสามบาทหกสิบ ถึง สิบหก บาทมีนะ คุณจะได้เก็บไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตรงนั้น คือ ใต้ สิบหก บาท และอยู่แถวแถว สิบสามบาทหกสิบ ตังค์ แผนปั้น เดอะคลินิก ประมาณนี้ครับ คำถามถัดไป ทำไมคิดว่า เดอะคลินิก จะลงใช่ไหม คุณดู pattern การลงนะ pattern การลงส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วหลุดลงต่อ อ่าเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ หุ้น ไอ พี โอ หลายตัวจะเด้งแบบนี้ ก็คือจะเด้งกลับเข้าไปเส้น สองร้อย วันก่อน แล้วยืนไม่ได้ เจอแรงขายฝั่งนี้ขึ้นมา เจอแรงขายฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วจะปรับฐานลงใหม่ จะเริ่มเป็นการทำเทรนขาลงให้ชัดเจนคือแบบนี้ คือลงมาแล้วเด้งแล้วเพื่อลงต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาลง ถ้าเกิดเราจะตีใน อะไรนะ จะตีโดยเป็นเส้นเทรนตีแบบนี้ ตีแบบนี้ ถ้าเดอะคลินิกจะยังลงต่อนะ จะไม่สามารถเบรกขึ้นมายืน สี่สิบ บาทได้ ก็จะเป็นเทรนขาลงแบบนี้ทันที อ่า เป็นเทรนขาลงแบบนี้ทันที ถ้าเกิดเราตีแบบนี้นะ อ่า จะเป็นเทรนขาลงอย่างนี้ทันทีนะครับ ถ้าเดอะคลินิกไม่สามารถเบรกขึ้นมายืนเหนือ สี่สิบ บาทได้ การย่อลงในกรอบมันก็จะมีโอกาสหลุดและลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ต้องระวังประมาณนี้นะ ระวังประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวถ้าเกิดคนที่ถือเดอะคลินิกอยู่จะทำยังไงใช่ไหม ตอนนี้นะ คุณทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคุณถือเดอะคลินิกอยู่ แล้วเดอะคลินิกหลุด สามสิบสามบาทยี่สิบห้าตังค์หรือหลุด สามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์คุณต้องออกก่อน กำไรขาดทุนผมไม่รู้ แต่ผมจะบอกก่อนว่า ถ้าจะให้เดอะคลินิกเสียทรง ตะกี้คุณเห็นการการวาดเด้งลงใช่ไหม pattern การลงถูกไหมนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมายืนเหนือ ถ้าเดอะคลินิกเบรกขึ้นมายืนเหนือ สี่สิบ บาทไม่ได้ การจะเป็นทำเทรนขาลงจะทำให้เห็น จะทำให้เห็น ก็เลยบอกก่อน เลยบอกก่อนนะครับ เลยบอกก่อนนะครับ แต่ส่วนที่คุณจะจะขายออก จะขายออกนะครับ คุณทุนเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็กำไรหรือขาดทุนไม่รู้ตอนนี้นะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเดอะคลินิกหลุด สามสิบหก บาท เลขกลมๆ หรือหลุด สามสิบสาม บาท คุณต้องออกก่อน เพราะถ้าเดอะคลินิกหลุด สามสิบหก กับหลุด สามสิบสาม เนี่ย การปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เห็นเลยนะ บอกก่อน เพราะตอนนี้เขาปรับฐานน้อยมากครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนะครับ คำถามคือ เอ้า แล้วดูยังไงเป็นเทรนขาลงล่ะ อ่ะ ผมให้ดูตัวนี้คุณเห็นตอนเขา ไอ พี โอ ไหมอ่ะ เห็นไหม คุณเห็นตอนเขา ไอ พี โอ ไหม ติดล้อ ถูกไหม อ่ะ คุณดูนะ คุณดูนะ เนี่ย ขึ้น เด้งเส้นสองร้อยเหมือนกัน แล้วลงไหม แล้วคุณดูตอนนี้ ถูกไหม มันเด้งลงจริงๆนะ มันเด้งลงจริงๆ ก็เลยบอกก่อนครับ เลยบอกก่อนว่าคุณระวัง The KLINIQ ด้วยนะครับ ว่าว่าตอนเนี้ยเขาจะทำเทรนเป็นลงเหมือนติดล้อหรือเปล่า ถูกไหม แล้วติดล้อก็ลงไปได้ถึงนะครับ เนี่ยคุณดูนะ เนี่ย ลงไปปรับฐานทั้งห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่านะครับ แล้วตอนเนี้ยผมก็เลยบอกก่อนว่าถ้าถ้า เนี่ย The KLINIQ ตอนเนี้ยเป็นทรงนี้นะ เป็นทรงเนี้ย ถ้าเกิดเขาทำนิสัยเหมือนติดล้อล่ะ ถูกไหมอืม ก็คือแบบนี้ ก็คือลงมาแล้วเด้งแล้วลงต่อล่ะ ผมถึงบอกว่าการที่มันหลุด สามสิบหก บาท และการที่มันหลุด สามสิบสาม บาทเนี่ย แล้วคุณไม่ขาย คุณไม่ออกเนี่ย การที่เขาจะลงไปปรับฐาน ยี่สิบ บาท หรือ ยี่สิบสาม บาทเป็นไปได้นะ ในการปรับฐาน ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ The KLINIQ part แรกประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผม เออ นะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ